สวัสดีนะคะ <coughs> สวัสดีนะคะทุกท่าน เกะกะนิวส์นะคะ เกะกะนิวมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาชมเข้ามาฟังเป็นเพื่อนเกะกะด้วยนะคะ ตอนนี้เกะกะก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเป็นเวลากี่โมง แต่ที่นี่มันเป็น 10 โมงกว่าตอนเช้านะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นกลางคืนของที่ไทยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าตอนนี้ไม่มีใครดู ก็เดี๋ยวตื่นมาก็อย่าลืมเปิดดู ย้อนหลังไปดูให้เกะกะด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเกะกะเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้เกะกะก็จะมาพูดถึงเรื่องของคนที่มันมีหัวใจเหม็นเน่าเหมือนน้ำขี้สีกอะ น้ำขี้สีกอะ น้ำเน่า น้ำคลำที่เหม็นเน่า ที่มันไม่มีทางระบาย มันกัก มันขังอยู่จนเน่าเหม็นขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เป็นมลพิษ โชยกลิ่นไป เหม็นเน่าไปไกลมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ก็เหมือนกับหัวใจของคนอะ หัวใจของพวกคุณน่ะ ที่พวกที่ออกมาด่าคนอีสานน่ะ หัวใจของพวกคุณมันขัง มันขังน้ำเน่า มันขังความเน่าเหม็นไว้ในหัวใจ มันขังอาจม ขังทุกสิ่งทุกอย่างที่เน่าเหม็น เละเทะ เอาไว้ในหัวใจ และไม่มีทางระบายออก ไม่มีอะไรไปเจือจาง ให้มันเจือจางลง ไม่มีอะไรไปปะปนให้มันเจือจางลง มันมีแต่เน่าขึ้นเหม็นขึ้น มากขึ้นมากขึ้น หมักหมม ความชั่วหมักหมมอาจมนั้นน่ะ จนไม่มีอะไร ที่จะไปละลาย หรือไประบายความชั่วนั่นนะออกในหัวใจของคุณได้ เพราะฉะนั้นหัวใจคุณก็ไม่ต่างอะไรกับน้ำขี้สีกไอ้พวกหัวใจขี้สีกนะคะ คนมันจะดีจะชั่วเนี่ยมันอยู่ที่นิสัยอยู่ที่สันดานส่วนตัวส่วนบุคคล มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดอะไรเลย คนน่ะมันอยู่ไหนมันก็ชั่วได้ถ้ามันจะชั่ว ถ้าพื้นฐานจิตใจพื้นฐานของสันดานมันฝังอยู่ในจิตใจของพวกคุณน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่ ใครจะเกิดมาอยู่ภาคไหน คุณบอก คุณเกิดภาคกลางเหรอ คุณเป็นคนภาคกลางเหรอ แต่พฤติกรรมของคุณน่ะ คุณด่าว่าอีสานถอย อีสานต่ำ อีสานมันพวกไอ้ขี้ข้า แล้วคนที่ออกมาใช้ภาษาต่ำๆแบบเนี้ย ด่าภาคอีสาน ด่าคนอีสาน มันไม่ต่ำกว่าเหรอคะ กลับไปถามบรรพบุรุษของคุณนะว่า บรรพบุรุษของคุณสืบเชื้อสายมาจากสปีชีส์ไหนนะสปีชีส์ไหน แล้วก็ มาจากเผ่าพันธุ์ไหนเริ่มต้น คุณว่าพวกเรา เป็นไดโนเสาร์สมัย แมมมอธ ถ้าเราเป็นได้ขนาดนั้นก็ถือว่าเราโชคดีนะ ที่เรายังมีตัวตนมีซากมีโครงร่าง ให้พวก มนุษย์ยุคปัจจุบัน เขานำไปศึกษาเขานำไปวิเคราะห์เขาเห็น โครงกระดูกของพวกเราว่ามีคุณค่าเห็นโครงกระดูกของไดโนเสาร์ว่ามีคุณค่าที่ควรอนุรักษ์รักษาไว้ควรทนุถนอม ดูแลอย่างดีที่สุด เป็นของที่มีค่าของประเทศ ผิดกับพวกคุณ ไม่มีซากอะไรเหลือไว้ พอที่จะให้เขาจดจำรำลึกถึงได้เลยอะ ดูซิว่า แม้แต่สัตว์ พวกเรา สัตว์อย่างพวกเราต่ำต้อยอย่างพวกเรา ยังมีคน อนุรักษ์รักษาเอาไว้โครงกระดูกรักษาไว้ ให้ลูกหลานได้ดูนะคะเป็นประวัติเล่าสืบต่อกันมา มีภาพประกอบ มีโครงกระดูกให้เห็นแต่คนอย่างพวกคุณอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนอกจากความชั่วความชั่วที่อยู่ในจิตใจเหมือนน้ำขี้สีกอ่ะน้ำเน่าอ่ะ นับวันมันก็ยิ่งเน่าไม่มีใครอยากเข้าไปใกล้ คนจะอยู่จะเป็นจะตายไม่มีใครสนใจหรอก ถ้ามันลำบากนักนะ คุณก็กลับไปรูเดิมของ ตอนที่คุณออกมาคุณออกมาจากรูไหนอ่ะ คนอื่นเขาออกมาจากรูช่องคลอดนะตามปกติอ่ะ แต่คุณไม่น่าใช่เพราะนิสัยและสันดานคุณมันไม่ได้ออกมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าคุณอ่ะผ่านช่องคลอดออกมาตามปกติ มันเหมือนกับคุณอ่ะออกมาทางรูดากรูทวารหนักมากกว่า มันถึง เอากลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นของขี้ของอาจมน่ะติดตัวติดหัวใจคุณออกมาด้วยล้างยังไงก็ล้างไม่สะอาด เพราะมันเป็นนิสัยมันเป็นสันดานไปแล้ว คุณอยู่ในนั้น รูช่องคลอดสะอาดสะอาดคุณไม่ยอมออก คุณไปมุดออกในรูที่เขาขับถ่ายของเสีย ขับถ่ายอาจมออกมา ในเมื่อคุณชอบออกรูนั้น ก็แสดงว่าคุณชอบกินอาจมกินของเน่าเหม็น เหมือนกับ ของเน่าของเหม็นที่ระบายออกทางรูทวารหนักด้วยใช่ไหม คุณน่ะเหม็นทั้งกายเหม็นทั้งใจ กินทั้งความเน่าเหม็น ทางกายกินทั้งความเน่าเหม็นทางใจ พวกหัวใจคุณอ่ะมันเหมือนน้ำขี้สีกมันไม่มีวันเจือจางมันไม่มีวันที่จะ สะอาดหรือว่าเจือจางความเน่านั้นลงได้นะคะคุณด่าเข้าไปทั่ว ไม่เว้นแม้แต่พิธีกรโหนกระแส คุณบอกให้เขาเอาพรมแดงมาปูให้คุณเดินเขายังมาปูทำไม เสียเวลาทำมาหากินเกิดพวกไร้ค่าไร้ประโยชน์ เขาไม่มองเห็นหรอก เศษสวะน่ะมันยังมีค่ามากกว่าพวกคุณเลย ให้คุณหนุ่มกรรชัยเอาพรมแดงไปปู เพื่อให้เศษสวะเพื่อให้สัตว์เดรัจฉานเดินน่ะ ยังมีเกียรติซะกว่ามีเกียรติกว่า พวกคุณน่ะ มันเดินได้แค่ ทางเป็นนรกแค่นั้นแหละหรือไม่ก็พรมดำ พรมดำที่เปื่อยขาดเน่าเหม็น กลิ่นทรงกลิ่นหอมเน่าเหม็นหมักหมมอยู่ตรงนั้น อยู่ในกองสวะกองอาจมอ่ะเอามากางออกเอามาเขี่ยออกแล้วให้พวกคุณไปเดินหรือไม่ก็ เอาคุณน่ะ ไปวางบนพรมดำเน่าๆขาดๆเนี่ยแล้วก็ม้วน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 ห่อ ไปโยนใส่เมนนู่นเลย เอาไปเผาทิ้งเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองโลง โลงอ่ะมันเปลืองเก็บไว้ให้คนที่เขาดีเก็บไว้ให้คนที่เสียชีวิตเก็บไว้ให้คนที่มี ที่ จิตใจไม่ดำไม่ด่างเหมือนพวกคุณหมาดำหมาด่างอ่ะ เขายังมีคนเอามาเลี้ยงนะ แต่คุณดำด่างที่หัวใจอ่ะมันไม่มีใครเอามาเลี้ยง คุณบอกคนอีสานร่าน มีผัวมีลูก แสดงว่าคุณอิจฉาคุณอยากร่านแบบพวกเขาคุณร่านแล้วร่านอีกพยายามร่านจนสุดชีวิตก็ไม่มีใครเอา คุณเลยน้อยเนื้อต่ำใจเหรอหรือว่าของเน่าของเหม็นมันส่งกลิ่นออกมาไกลขนาดนั้นไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ยิ่งเข้าไปใกล้มันยิ่งจะอ้วกแตกเลยจะอาเจียนเพราะมันเหม็นเน่า มันร่านแค่ไหนก็ไม่มีใครเอาไปถ่างขาอาซ่าให้เขาเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ทิ่มไม่แทง ไม่ตอบสนองอารมณ์ ร่านของคุณคุณเลยอิจฉาตาร้อนเขาละสิจริงไหมล่ะ คนเราอ่ะ มันต้องมีสาเหตุสิ ที่จะโกรธเกลียดกัน อันนี้ก็เหมือนกันสาเหตุก็นั่นแหละ อิจฉาริษยา เห็นเขาดีกว่าตนไม่ได้ หาว่าคนอีสานน่ะ ชอบไปมีผัวฝรั่ง เพราะไม่ทำงานทำงานไม่เป็น ต้องไปเกาะเขากินต้องไปให้เขาเลี้ยงอ้าว แล้วเราไม่ดีเหรอ ก็แสดงว่าคนอีสานโชคดีน่ะ มีคนไปให้เกาะ มีคนไปให้เกาะให้กินโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยอ่ะ แล้วคุณน่ะ พยายามที่จะหาที่เกาะ ไม่มีใครให้เกาะ มีแต่คนเขาเขี่ยทิ้ง ยื่นมือไปจะไปเกาะไปก่าย เขาก็ตีนเขี่ยทิ้งแล้วใช่ไหมล่ะ คนก็เลยอิจฉา อยากลองหาที่เกาะดูมั่ง ว่ามันจะซาบซ่านซาบซ่า อารมณ์ถึงพริกถึงขิง อารมณ์ถึงใจแค่ไหน แต่บังเอิญบังเอิญ มันไม่มีใครให้เกาะ มันไม่มีใคร มาเสียบ มันไม่มีใคร มาดมมาอมมาเอาอะไรของพวกคุณทั้งนั้นอ่ะ มันเหม็นมันเน่า มันเน่าทั้งกายอ่ะ เน่าทั้งหัวใจ หัวใจเหมือนน้ำขี้สีกไง น้ำขี้สีกที่มันไม่มีอะไรเจือจาง พวกคุณน่ะมันเลว อยู่ที่ไหนมันก็เลว พวกเราน่ะ คนดีอยู่ที่ไหนมันก็ดี ทุกสังคมนั่นแหละ มีทั้งคนดีคนเลว คนจะดีจะเลว มันอยู่ที่ตัวบุคคล อยู่ที่สันดานคน ไม่ได้อยู่กับว่า อยู่ในเขตไหน อำเภอไหน ตำบลไหน ภาคไหน ประเทศไหน คนมันจะชั่ว มันอยู่ที่ตัว อยู่ที่ใจของตัวเอง ไม่มีใครบังคับได้ ก็ลองเลือกเอาว่าคุณอยากตายไปแล้วมีคนสรรเสริญเยินยอมีคนพูดถึง หรือตายไปแล้วเขาสาปแช่ง ให้ลงนรกจกกระเปด ถ้าใครเจอเขาก็จะเหยียบจะย่ำเอาฝ่าเท้าเขาอ่ะ เขายังไม่อยากไปแตะต้องไปเหยียบย่ำให้มันเป็นเสนียดเท้าเขาเลย เพราะฉะนั้นคุณควรรู้ตัวไว้ด้วย ว่าคุณน่ะ ไม่ใช่รังเกียจเขา เขาต่างหากที่รังเกียจพวกคุณ คุณน่ะ รู้ตัวหรือยังว่าไม่มีที่อยู่ ไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วนะ เขาออกมากร่นด่าพวกคุณน่ะ ยิ่งกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ คุณบอกว่าให้คุณหนุ่ม มาเอาออกรายการโหนกระแส เอาพรมแดงมาปู เอาเดี๋ยวมาปูให้เสียเวลาทำไม เอาเวลาไปเลี้ยงหมาไม่ดีกว่าเหรอ อีกอย่างนะ คุณว่าอะไร คุณว่า ไม่มีวันขอโทษหรอก ไปออกโหนกระแส ถ้าให้ไปออกก็ไม่มีวันขอโทษ แล้วก็จะด่าออกโหนกระแสด้วย จะด่าคนอีสาน ที่ไลฟ์สดรายการโหนกระแสด้วย เอาแน่จริงก็ไปสิ พวกเรารออยู่อะ ใครๆก็รออยู่ พิธีกรเขาก็รออยู่ แน่จริงก็ไปเลยสิ อย่าได้แต่เห่าแต่หอน ปากน่ะ มันโชยกลิ่นไปถึงไหนแล้วอะ ไม่มีใครเข้าใกล้ ถ้าอยากไปอะ คุณต้องไปอ้อนวอนไปกราบตีน นู่น พิธีกรโหนกระแสนู่น ไม่ใช่ให้เขามากราบตีนคุณ ไปเลยคลานเข้าไปหมอบคลานเข้าไปอ่ะ ถ้าอยากเดินพรมแดงคุณก็แบกไปด้วย แบกไปไปปู เสร็จแล้วก็แบกกลับ แต่ มันอาจจะตอนกลับมันอาจจะดำจะด่างด้วยนะเพราะว่า คุณไปทำพูดแบบนี้แสดงกิริยาอาการอย่างนี้ถ้าเขารู้ว่าวันไหนคุณจะไปโหนกระแสนะรับรอง เตรียมสั่งลาไว้ได้เลยสั่งเสียคนที่บ้านไว้ได้เลยนะว่า คงไม่มีโอกาสได้กลับมากินข้าวกินปลาที่บ้านอีกแล้วอ่ะคงไม่ได้กลับมานอนบ้านอีกแล้วอ่ะ พอ ไปถึงรายการโหนกระแสรายการยังไม่ทันเริ่มเลย แค่เห็นเงาพวกคุณโผล่เข้าไปเขาก็รุมมากระทืบกระทืบกระทืบ แล้วก็ส่งวิญญาณคุณไปพร้อมกับพรมแดงที่คุณเอาไปด้วยหรือไม่ก็พรมดำเน่าๆ ที่ทางรายการไปเก็บในห้องเก็บขยะน่ะที่เตรียมทิ้งอ่ะ หรือไม่ก็ไปขุดคุ้ยมาจากกองขยะ เอามาเตรียมไว้ห่อพวกคุณไง มันจะได้สมฐานะไง ฐานะคุณมันก็สมแค่นั้นแหละ หมาดำหมาด่างอ่ะมันยังมีคนรักนะแต่คนจิตใจดำด่างอย่างพวกคุณนะ เดี๋ยวว่าแต่คนเลย หมาแมวมันยังไม่เอาเลยกิ้งกือไส้เดือนมันก็ยังขยะแขยงเลยกิ้งกือไส้เดือนมันยังมีค่ามีประโยชน์ ต่อชาติต่อแผ่นดิน แต่คุณน่ะมันไร้ประโยชน์ไร้คุณค่า เป็นสวะเป็นอาจมเป็นเศษซากหยักใย เป็นเศษซากของนายที่ตายแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็ลองคิดดูนะ ว่าพวกคุณน่ะ มันดีกว่าเขาตรงไหน กลับไปถามบรรพบุรุษของพวกคุณว่ามาจากสปีชีส์ไหน แล้วก็เวลามาน่ะเวลาจะเกิดน่ะมุดออกมาทางรูไหน ใช่รูช่องคลอดเหมือนคนอื่นเขาไหมหรือว่าออกมาทางรูทวารหนักไปถามให้ดีๆนะ ไปถาม แล้วก็ถ้าออกมาจากรูทวารหนักจริงๆอ่ะ ก็น่ะรีบกลับเข้าไปรูเดิมเลย แผ่นดินจะได้สูงขึ้น คุณออกมาจากรูนั้นคุณเข้าไปไม่ยากหรอก คุณเคยอยู่ในนั้น คุณออกมา พอคุณโผล่เข้าไปใต้ผ้าถุงแม่กลิ่นมันก็โชยหากันดึงดูดกันแล้ว กลิ่นความเน่าเหม็นที่อยู่ในช่องทวารหนัก มันก็จะมีพลังมาดึงดูดเอาหัวคุณพลุบเข้าไปในนั้นน่ะ ง่ายๆไม่เจ็บหรอกแล้วก็อยู่ในนั้นตลอดไปไม่ต้องออกมานะ กินอยู่ในนั้นแหละกินขี้กินอะไรอยู่ในนั้นแหละนอนก็นอนจมกองขี้นั่นแหละ เวลาหิว ก็กินขี้นั่นแหละ เหมาะแล้วล่ะที่ให้คุณอยู่ที่นั่นน่ะคุณออกมาอยู่ภายนอกไม่ได้หรอกเพราะข้างนอกอ่ะเขาไม่ค่อยมีขี้ให้คุณกิน เขาเก็บไปทำปุ๋ยหมดเลยอ่ะ ไปทำประโยชน์ แม้แต่ขี้ยังมีค่ามากกว่าพวกคุณเลย จริงไหม อย่าลืมนะ กลับไปถามบรรพบุรุษของคุณ ว่าคุณน่ะมาจากเผ่าพันธุ์พงพันธุ์ไหนนะ เป็นคนอีสานแล้วมันทำไม มันเป็นหนักส่วนไหนของพวกคุณหรอ มันไปทำอะไรยุกยิกยุกยิกอยู่บนอวัยวะเพศของพวกคุณเหรอ ที่ไปทำให้คุณอยาก แล้วก็จากไป คุณก็เกิดกระสัน เกิดเงียน ร่านขึ้นมา ไม่มีใครเอา มีแต่คนไปกวนให้อยาก ให้เกิดอารมณ์ พอเกิดอารมณ์แล้วเขาก็เขี่ยทิ้ง ทำให้อารมณ์ค้างอยู่อย่างนั้น เลยโมโหเหรอ อิจฉาคนอื่นที่คนอื่นเขามีคนเอาเหรอ คุณมันก็เป็นได้แค่นี้แหละ เป็นได้แค่กากสังคม กากเดนนรก คนอีสานในสันดานไม่ต่ำช้า เที่ยวด่าว่าผู้อื่นให้ได้เสียหาย คนเหมือนกันอย่าเที่ยวท้าหาเรื่องใคร ผิดตรงไหนเหตุใดเล่าเฝ้าชิงชัง คนอีสานก็คือคนบนแผ่นดิน อย่าย้ำหมิ่นกันนัก คิดหักหลัง หรือว่าข้าวเขาปลูกให้ได้ประทัง เพื่อชีพยังมันไร้ยางฝังใจแก เที่ยวดูหมิ่นปีนเกลียว ลืมเหลียวหลัง ชีวิตยังหายใจก็หยุดตอแหล ได้กินข้าวเขาปลูกให้อย่าไส้แก อย่าเชือนแชแถไถให้อายควาย พวกควายมัน ยังมีค่า พวกควายมันมีค่ามากเป็นหนักหนา ช่วยไถนาปลูกข้าวให้น่าอายไหม อย่าเกเรเนรคุณบุญคุณใคร ถึงเป็นควายแต่หัวใจยิ่งใหญ่พอ บรรพบุรุษของแก หัดแคบ้าง อย่าเที่ยวกลางสร้างแต่เรื่องขุ่นเคืองหนอ เก็บปากไว้ใช้กินข้าวอย่าเห่าพอ ควายเทือกเถาเหล่าก่อพ่อแกไง ไม่น่าจะสืบสายพันธุ์กันอีกเลย พวกไม่เคยสำนึกตนคนเหลวไหล เศษขยะจะเกิดมาหาอะไร แย่งพวกหมามาหายใจไร้ค่าจริง คนอีสานแล้วไงไอ้ควายตัวพ่อ แค่หัวหลักหัวตอรอเผาทิ้ง เดรัจฉานชั้นต่ำค่าซ่าเสียจริง สงสารยิ่งรูของแม่เบ่งแกมา กลับไปจ้องมองเงาหัวตัวเสียบ้าง พวกดำด่างหัวใจน่าอายหมา หมาดำด่างยังมีค่ามีราคา คนซื้อมาเลี้ยงดูอุ้มชูมัน พวกเศษซากหยักใยไปตายซะ อย่ามัวเสียเวลาน่าสงสาร ชื่อว่าคนแต่เลวล้นคนสามาน พวกสันดานนรกเปรตเศษอาจม หมามันเห่า ช่วยเฝ้าบ้านคุ้มกันภัย ให้เจ้านายมันใช้ไล่ถาโถม คนที่คิดจะทำร้ายหมาจู่โจม มาลูบคมตอบแทนผู้เลี้ยงดูมา พวกชั่วชาติขาดใครให้เหลียวแล วันวันเอาแต่ตอแหล แย่กว่าหมา คอยเห่าหอนขอนไม้ไร้ราคา อนาถาเกิดผิดเหล่า หลงเผ่าพันธุ์ คนอีสานหนักกบาลพ่อท่านหรือ จึงลุกฮือขึ้นมาด่าว่าเหยียดหยัน จะภาคนี้หรือภาคไหนไม่สำคัญ คนเหมือนกันไม่ทำตัวหนักหัวใคร เป็นอีสานแล้วไงข้องใจหรือ พวกกระบือลือเล่าไม่เอาไหน วันๆเอาแต่เกียจคร้านงานบายบาย ไม่สนใจจะทำโถกรรมเวร ทำตัวไร้คุณค่าราคาต่ำ หาแต่ทำเรื่องราวข่าวเน่าเหม็น ไร้ประโยชน์ ไร้ <coughs> ขออภัยค่ะ ไร้ประโยชน์หมดสง่าค่าชัดเจน เป็นกรรมเวรของพ่อแม่แกจริงๆ อุตส่าห์เลี้ยงหวังเพียงว่าได้พาพึ่ง ในวันหนึ่งให้หุงหาข้าวปลาปิ้ง คอยดูแลห่วงใยไม้แอบอิง ได้พึ่งพิงลูกตนพ้นลำเค็ญ แต่คงเป็นเวรกรรมสร้างแต่ปางก่อน วนเวียนย้อนกลับคืนมาพาให้เห็น เลี้ยงลูกได้แค่กายหมายให้เป็น พึ่งพาให้ได้ร่มเย็นเป็นสุขใจ แต่กลับไม่ได้ดังหวังตามตั้งจิต ยามชีวิตแก่เฒ่าลงคงไม่ไหว หมดเรี่ยวแรงแข็งขัน วันผ่านไปจะให้ใครดูแลยามแก่ตัว ลูกในไส้ไม่เอาไหนไปไม่รอด ทุกอย่างจอดจบดับลับสลัว ในบั้นปลายชีวิตมืดมิดมัว น้ำตาแม่ไหลรินรั่วทั่วทั้งใจ มีลูกดีก็เป็นสีแก่ชีวิต มีลูกผิดคิดชั่วมั่วเหลวไหล ทำตัวต่ำสิ้นค่าน่าเสียใจ หาเรื่องให้ปวดหัวชั่วสิ้นดี เที่ยวด่าว่าผู้อื่นให้ได้เสียหาย ปลูกข้าวให้คนกรุงแดกแลกศักดิ์ศรี คนอีสานไอ้ขี้ข้าประชาชี แล้วแกล่ะไอ้อัปรีขี้ข้าใคร มาด่าว่าคนอีสานเป็นขี้ข้า แล้วแกล่ะเป็นขี้ข้าใคร เขาเป็นขี้ข้าแผ่นดิน เขามีคุณประโยชน์ เขามีอาชีพมีงาน มีการทำ มีคุณค่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิด แต่พวกแกมันเกิดมาเสียชาติเกิด หมามันจะมาเกิด พวกแกก็วิ่งชิงหมามันมาเกิด มาแย่งอากาศหมามันหายใจ อย่าลืมนะ คนจะดีจะเลวมันไม่ได้อยู่ที่ตำบลหมู่บ้านอำเภอจังหวัด คนจะดีจะเลวมันก็มีอยู่ทุกที่ ทุกส่วน ของประเทศของโลก คนจะดีจะชั่วมันอยู่ที่นิสัยอยู่ที่สันดานส่วนตัวส่วนบุคคล ไม่ได้อยู่ที่ภูมิภาค หรืออาณาเขตไหน คนมันจะเลวอะเหมือนพวกคุณไง คุณบอกคุณอยู่ภาคกลาง แต่คุณใช้คำว่าคนอีสานไปเกี่ยวข้าวให้คุณแดก พวกคุณเป็นผู้ดีประเภทไหน ถึงใช้คำพูดว่ากินข้าวว่าแดกข้าวกัน พวกคุณแดกข้าวกันเหรอทุกวันนี้นึกว่าพวกคุณกินข้าวซะอีกอะ แล้วน้ำอะ เรียกว่าดื่มหรือเปล่า เรียกว่ากินหรือเปล่า หรือเรียกว่ากรอกปาก เอาเหอะ สิ่งไหนที่คุณด่าคนอื่นน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นของด่าตัวเองทั้งนั้น หลงด่าตัวเอง ดูเอาเองเถอะหลงด่าตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองด่าตัวเอง สมองมีแค่นี้หรอ ไม่มีปัญญาไม่มีสมอง ด่าตัวเองยังไม่รู้สึกอีก ต้องให้คนอื่นมาบอกมาอธิบายว่าเขาด่าแล้วนะ เจ็บสิ เจ็บสิ เสียใจสิ เจ็บสิ มุดเข้าไปในรูเดิมสิ อย่ามาอยู่ให้มันหนักแผ่นดินเลย ออกมาทางรูไหนก็มุดกลับไปรูนั้นแหละ ยังไงพลังดึงดูดมีอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวพอเปิดใต้ผ้าถุงแม่เข้าไป เมื่อรูมันได้กลิ่นหัวคุณ มันก็จำได้มันเหม็นเน่าเหมือนกัน มันก็มีแรงดึงดูดไง ไม่ต้องทุรนทุราย ยัดเยียดเข้าไปง่ายหรอกไอ้ยากหรอก แรงดึงดูดในนั้นน่ะ มันก็จะดึงคุณน่ะ มีพลังดึงคุณพรุบเข้าไปเลย แป๊บเดียวแล้วก็อยู่ในนั้นน่ะ กินขี้อยู่ในนั้น นอนกับขี้อยู่ในนั้นแหละชีวิตคุณ มันเป็นได้แค่นั้นจริง ๆ นะ จริง ๆ มันเป็นได้แค่นั้นจริง ๆ ไม่เชื่อก็ลองกลับไปถามบรรพบุรุษดูนะ ว่ามันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า จริง ๆ นะ ไม่ได้โกหก ชีวิตคุณมันเป็นได้แค่นี้จริงๆ แล้วชีวิตคุณมันก็มาแบบนั้นจริง ๆ แล้วก็อยากให้พวกคุณไปแบบนั้น แผ่นดินจะได้สูงขึ้น คุณก็จะได้ไม่ต้องหนหวย คุณก็จะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานไง คุณก็จะได้ไม่ต้องมาอิจฉาตาร้อน ทุรนทุราย ไปดีเถิดนะ พี่ขออวยพร มารูไหนก็ไปรูนั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอันตรายแก่ชีวิต แคล้วคลาดจากโควิด-19 ทุกสายพันธุ์ แล้วก็แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยทุกอย่างนะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญทั้งกาย เจริญทั้งใจ มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข มีแต่ความรักความอบอุ่น จะได้ไม่เป็นปัญหาแบบไอ้พวกที่มาด่าคนอีสานเนี่ย ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่น มีแต่ความรักห่วงใยห่วงหาอาทร เกื้อกูลหนุนส่งซึ่งกันและกัน ผิดนิดผิดหน่อยก็อภัยให้กัน อยู่ด้วยกันด้วยความรักความผูกพัน มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความสุข สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ เจริญในหน้าที่การงาน เจริญในครอบครัว ได้พบพานแต่คนที่ดี มีแต่คนรักเมตตา สงสาร อบอุ้ม เอ็นดู แล้วก็ขอให้ได้พบพานแต่สิ่งที่ดีงาม และเป็นมงคลกับชีวิตในทุกๆวันและตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้ไอ้พวกที่ด่าคนอีสานน่ะมันได้ในสิ่งตรงกันข้ามกับที่เกกะพูด เมื่อกี้นี้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ Thank you so much. Take care. Bye bye.